สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไพศาลลั่น3ข้อหยุดไล่พระเป็นพวกล้มเจ้าได้แล้วไม่ใช่เรื่องที่ฆราวาสจะไปตัดสินนายไพศาลพืชมงคลอดีตที่ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุหยุดไล่พระไปเป็นพวกล้มเจ้าได้แล้ว 1. ขณะนี้มีการจัดระบบการ I.O. กลุ่ม 1. ขณะนี้มีการจัดกระบวนการ I.O. ถล่มสองพระมหาเป็นการใหญ่โดยมีเนื้อหาลึกๆว่าเป็นพวกกาเหว่าล้มเจ้าทำให้เกิดความขัดแย้งกระแสใหม่ทำให้เกิดความขัดแย้งกระแสใหม่ขึ้นในวงการพุทธศาสนาเพราะพระมหาก็มีแฟนคลับหลายแสนคน 2. ข้อกล่าวหาเรื่องเป็นอลัชชีหรือล่วงพระวินัยนั้นไม่ใช่เรื่องที่ฆราวาสจะไปตัดสินหรือวินิจฉัยพระเพราะนั้นคือการล่วงละเมิดพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ให้เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ซึ่งต้องตั้งผู้ให้เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ที่ต้องตั้งผู้แทนสงฆ์ขึ้นพิจารณาอธิกรณ์โดยเฉพาะแต่วันนี้ฆราวาสตั้งตนเป็นผู้ชำระแต่วันนี้ฆราวาสตั้งตนเป็นผู้ชำระอธิกรณ์เสียเองโดยมีวาระซ่อนเร้นเพื่อกำจัดสองพระมหาโดยสำคัญว่าเป็นพวกกาเหว่าล้มเจ้าทำให้เกิดความขัดแย้งขยายเป็นวงกว้าง 3. ไม่ก้าวล่วงไปวินิจฉัยอธิกรณ์แต่ความจริงหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือสองพระมหานี้ไม่ใช่พวกกาเหว่าล้มเจ้าท่านเป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงมีผู้นิยมชมชอบมากและคำเทศสั่งสอนของท่านโดยทั่วไปก็เป็นคำสอนให้ประชาชนยึดมั่นในพระศาสนามีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ซึ่งทรงเป็นเอกอัครศาสนุปถัมภกท่านได้แสดงธรรมแสดงพระคุณอันประเสริฐของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และรัชกาลที่10เป็นอันมากซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ถ่ายทอดทางโทรทัศน์การเทศที่แสดงทางโทรทัศน์เป็นเรื่องของกิจนิมนต์ที่ผู้จัดรายการได้จัดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าย่อมต้องมีการโฆษณาการเอื้อเฟื้อเพื่อให้รายการนั้นดำรงอยู่ได้ดังนั้นการแสดงลีลาเพื่อให้มีผู้ชมรายการมากขึ้นจึงถูกยกขึ้นโจมตีสองพระมหานี้และเป็นช่องให้พวกกาเหว่าล้มเจ้าฉวยโอกาสแพร่ข่าวอ้างว่าสองพระมหาเป็นพวกเดียวกันจึงมีผู้งับเหยื่อผลักไสสองพระมหาไปเป็นพวกล้มเจ้าผลคือผลักพระสงฆ์ที่ประชาชนชื่นชอบเป็นพวกล้มเจ้าพระมหาสมปองสำนักอยู่วัดสร้อยทองเป็นสหายธรรมกับพระมหาไพรวันทั้งสองรูปเป็นพระนักเทศน์ที่มีไหวพริบปฏิภาณมากท่านเป็นศิษย์ของพระมหานุ่มพระผู้ทรงพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์แห่งสำนักวัดสร้อยทองซึ่งเป็นสำนักศึกษาปริยัติธรรมที่ใหญ่และสำคัญและผมรู้จักเป็นอย่างดีพระท่านเป็นพระที่แม่ผมส่งเสียให้ขึ้นมาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมที่กรุงเทพเมื่อ70 ปีก่อนพระมหานุ่มอบรมสั่งสอนศิษย์ให้อยู่ในพระธรรมวินัยเป็นจำนวนมากหลายรูปได้รับพระบรมราชานุเคราะห์จากพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นนาคหลวงเพราะสำเร็จปริญญาธรรม9ประโยคตั้งแต่เป็นสามเณรเลิกผลักไสผู้คนให้เป็นพวกล้มเจ้าเสียทีเถอะเพราะนี่คือการสร้างศัตรูให้เจ้าสร้างความเดือดร้อนให้กับพระองค์ท่านโดยไม่เป็นธรรมเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ